สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ วันนี้ลูกค้า Ford Ranger ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นตัว projector LED B10 63 วัตต์นะครับ พร้อมวงแหวน LED Blue Devil Eye นะครับ แล้วก็ Daylight Blue Running นะครับไปดูแสงหน้าตัวรถกันครับ สตาร์ทรถครับ ไฟหรี่ครับ นี่นะครับ Blue Devil Eye นะครับผม ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยวเป็น step เลี้ยวนะครับวิ่งนะครับผมวิ่งตาม ปิดครับ เปิดไฟต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ สูงครับ ปล่อยครับ projector เราเป็น Bi-LED นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ อย่าดูแสงผ่านฟิล์มเป็นตัวกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งชุดงานดีๆเนียนๆได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาขอบคุณครับ